สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำโคฮาคุนามะสุค่ะ โคฮาขุนามะสุคือการเอาหัวไชเท้าและแครอทมาดอง เป็นอีกหนึ่งเมนูในเซตอาหารปีใหม่ของคนญี่ปุ่นที่ขาดไม่ได้ค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ วัตถุดิบหลักคือหัวไชเท้าและแครอท วันนี้กบเลือกใช้หัวแครอทสีเข้มแบบนี้นะคะ เรียกว่าเคียวนินจิน มักจะมีขายในช่วงปีใหม่ค่ะ จะเป็นแครอทที่มีสีเข้มกว่าแครอททั่วไป น้ำดองเราจะปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือ ปริมาณเครื่องปรุงน้ำดองนะคะ สามารถเพิ่มหรือว่าลดปริมาณได้ตามรสที่ชอบเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเริ่มปรุงน้ำดองผักกันก่อน ใส่น้ำตาล น้ำส้มสายชู คนให้เข้ากันเสร็จแล้ว ใส่เกลือลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง หยิบมือค่ะ เติมรสอูมามิด้วยชิโรดาชิ ถ้าไม่มีก็ใส่ผงดาชิลงไปประมาณ หนึ่ง หยิบมือนะคะ จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้น แล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เพื่อเจือจางรสชาติของน้ำดองผัก เวลาที่เราดองผักแล้วแช่ทิ้งไว้นานๆ รสชาติของผักดองก็จะไม่เข้มจนเกินไปค่ะ ผสมน้ำดองผักเสร็จแล้วเรามาหั่นหัวไชเท้ากับแครอทกันค่ะ หั่นหัวไชเท้าความยาวประมาณ ห้า เซนค่ะ แครอทก็เหมือนกันนะคะ หั่นให้มีความยาวเท่ากันเสร็จแล้วปอกเปลือกหัวไชเท้า หัวไชเท้าเป็นผักที่มีเปลือกหนา เวลาปอกเปลือกนะคะ ให้ปอกเปลือกหนาๆออกค่ะค่ะ ตรงขอบเปลือกนะคะ จะมีรอยอยู่ตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้ค่ะ ให้ปอกถึงตรงนี้ ส่วนแครอทเป็นผักที่มีเปลือกบาง ปอกเปลือกออกนิดเดียวก็พอค่ะขั้นตอนต่อไปสไลด์หัวไชเท้าตามยาวแบบนี้นะคะ ความหนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลประมาณนี้ค่ะ เราจะใช้ที่ขูดนะคะ ขูดหัวไชเท้าเป็นเส้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกแต่ว่ารสสัมผัสจะแตกต่างกันนิดนึง หลังจากสไลด์หัวไชเท้าเสร็จแล้วนะคะ เอามาวางเรียงกันแบบนี้ค่ะ จะช่วยทำให้หั่นเป็นเส้นได้ง่ายขึ้นต่อไปเรามาหั่นหัวแครอทกันบ้างค่ะ ใช้มีดตัดเนื้อแครอทออกนิดนึงนะคะ แล้วก็วางบนเขียงแบบนี้จะได้หั่นได้ง่ายๆ สไลด์แครอทหนาเท่ากับหัวไชเท้านะคะ หนาประมาณ หนึ่งถึงสอง มิล เสร็จแล้วเอามาเรียงกันเหมือนหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ซอยเป็นเส้นแบบนี้ ขนาดของเส้นก็ให้มีขนาดพอๆกับหัวไชเท้าค่ะ เสร็จแล้วเอาหัวไชเท้าและแครอทที่ซอยไว้ ใส่ลงไปในชามแก้วสำหรับผสมอาหาร ใส่เกลือลงไปคลุกเคล้ากับแครอทและหัวไชเท้าประมาณหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที ครบ สิบ นาทีแล้วบีบน้ำออกจากหัวไชเท้าและแครอท ใส่น้ำดองผักที่เราปรุงรสไว้ตั้งแต่ตอนแรก คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โคฮาคุนามะสุ เก็บในตู้เย็นได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ถึง สิบ วัน หรือจะแช่แข็งก็ได้ค่ะ เก็บได้ประมาณ หนึ่ง เดือน เป็นยังไงบ้างคะ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปทำอาหารง่ายๆ คลิปทำขนมง่ายๆ ที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหาร คลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ